ที่หนึ่งคือที่จังหวัดแพร่กันบ้างนะครับ จังหวัดแพร่จัดงานประเพณีไหว้พระพุทธโกศัยศิริชัยมหาศากยมุนี พระคู่บ้านคู่เมืองแพร่ และงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดงานประเพณีไหว้พระพุทธโกศัยศิริชัยมหาศากยมุนี พระคู่บ้านคู่เมืองแพร่ และงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมงานอย่างคึกคัก ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญของจังหวัดแพร่ที่มุ่งส่งเสริมพระพุทธศาสนา อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น และกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ครับ
ในงานค่ะมีขบวนแห่เครื่องสักการะและขบวนศิลปะวัฒนธรรมจากทั้ง แปด อำเภอ การแสดงวัตถุโบราณทรงคุณค่า พิธีสรงน้ำและปิดทององค์หลวงพ่อพระพุทธโกศัย นอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมการเทศมหาชาติ การประกวดแกงฮังเล การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง การแสดงมินิแสงเสียงซิมโฟนีออเคสตรา เรื่องตำนานหลวงพ่อพระพุทธโกศัยศิริชัยมหาศากยมุนี การแสดงจากศิลปินชื่อดัง การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน และพิธีตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชา และพื้นที่งานค่ะยังจัดโซนสร้างสรรค์สำหรับเด็ก การแสดงผลงานศิลปะ การสาธิตงานหัตถกรรมพื้นบ้าน การจำหน่ายสินค้า และผลิตภัณฑ์ชุมชนรวมถึงของดีจากสี่ภาคด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะพา